ไม่สมประกอบเพราะบนคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัว คนคนชื่อบัว สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นคนชื่อบัวลอย บัวลอย ขอเสียงคนสวยอีกรอบหน่อย ขอเสียงคนหล่ออีกรอบหน่อย เนี่ย เอาอีกไหมจ๊ะ
โอ้ สร้างสรรค์บรรยากาศได้ดีครับ
Thank you very much.
เสียงตบมือดังๆกับแก๊งหนุ่มน้อยกับสาวน้อยด้วยครับท่านผอจังหวัดมีรางวัลให้ครับพี่ใหญ่ครับ นะ เออถ้ารับรางวัลด้วยครับ ถ้ายังครับ เออจ้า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  เอาละครับมีท่ารับรางวัลด้วยนะครับคือตื่นเช้ามานี่ จะผิดช่องนะครับ พอคุณชอนจะโทรหาลูกชายไอ้ตัวเล็กจะบอกว่าจ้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 าเอาท่านี้ประกอบนะครับ ท่ารับรางวัลครับท่าจ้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 านะครับท่านเตรียมบอกแบบนะครับเอาพร้อมนะครับทั้งสามทั้งสี่ท่านนะครับ ครับหนึ่ง สองสามจ้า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  นี่แหละครับเป็นผู้ให้มาโดย